สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมรถกระบะมือสองราคามิตรภาพนะคะนิสสันนาวาร่า 2.5 สมาร์ทแคป เอกสารชุดโอนมีครบค่ะ เครื่องดีขับขี่ได้สบายพร้อมใช้งานนะคะ เป็นรถปี 09 นะคะ คันนี้นิสสันนาวาร่า เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบปี 66 เครื่องดี นิ่มๆ ไม่มีไอ ไม่มีควัน น้ำไม่ดัน ความร้อนปกตินะคะ6เกียร์ สมาร์ทแคปค่ะ แคปเปิดได้นะคะ สีสันตามอายุเลยค่ะ มีริ้วรอยร่องรอยบ้างนะคะ ดูตะเข็บดูภายในกันทุกท่าน ราคาของรถคันนี้นะคะ เพียง 125,000 บาท ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองคุยกันได้นะคะ ยางดีค่ะ สีตามรูปนะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อนัดดูรถและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ขายโดยตรงได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ใต้คลิป ยังไงถ้าสนใจคุยกันก่อนค่ะ ก่อนออกเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองค่ะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ